สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุคนเด้อมื้อนี้เอ้ยนุชเสร็จยัง
สบายดีพี่น้อง วันนี้สิลงสีผมให้น้องอ้นน้อยเด้อ เปลี่ยนสีผมให้เพิ่น
เปลี่ยนสีผมพี่น้องมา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 เบิ่ง
สบายดีพี่สบายดีพี่น้องมานั่ง
สบายดีพี่น้อง
โดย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 
ฟิล์มกันอีกให้แม่นุชเพิ่นเปียผมให้ นี่ฮะสิมาเฮ็ดสีผมกัน เปลี่ยนสีผมพี่น้อง
บ่เล่นเด้อบ่เล่น นั่งตึกมืออยู่
ผมให้
เป็นช่างเห็ดผม
เดือนละจักเทื่อนี่เปลี่ยน
โอ้ยเดือนนี้สองเทื่อเลยเด้อนี่ สีผมสีเก้ามันก็คักอยู่ดอกพี่น้อง แต่มันรู้สึกว่ามันอยากแดงๆแห้ง ลองเอาสีเขียวมาใส่
ไม่ยังรู้
สั่ง สั่งทำผม
ได้เงินแล้วเจ้าบอกไว้สิซื้อน้ำกดผม
กิน
ประตูเนาะ โอนก็ขอเฮ็ดงามเลยเด้อพี่น้องเด้อจากมือจากใด ให้เอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้
กินง่ายอยู่ดอกผมวินซีนั่นแหละ
อืม ให้โอนยอมให้แล้วบ่กินอยู่ สว่าง
ยอมสี
ยอมสีบอนนี่แหละสีนี้บ่กิน มาเอาสีสว่างใส่ไปเลยแล้วกินสีสว่าง
อืม
มาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลและทางไกลเด้อ คันได้กายมาทางเส้นนี้ก็อยากมาเฮ็ดผมซากหัวกะ มาแวะได้เด้อฮานเอิ้นนุชเด้อ ซื้อถุงมือไว้เลย ติดตามพี่น้องติดตามสีผมจะออกมาเป็นสีหยัง
บ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนซะพี่น้องเอ้ย ซัก <laughs> ยามันดอกเสื้อสีดำ
บ่ได้แม่นสร้างจำเป็นละได้พี่น้อง สร้างอหลีอหลอนี่แหละ ตะกี้มีแต่สร้างจำเป็นให้โอนเฮ็ดให้ นี่ให้อนุชเฮ็ดให้
บัดนี้อยู่ไกลสร้างก็ดีเนาะ
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งสีผมมันสิออกสีหยังบ่พี่น้อง ว่าสิย้อมสีเขียวมันสิออกบ่สีเขียว เขียวบ่เจ็บ เบิ่งทางหน้าเลยพี่น้อง มันจึงสิได้เว้านำ
ยังสิยืดผมให้เอื้อยโอนใหญ่อยู่
แต่น้ำยายืดมีอยู่อยู่บ้านบ่อยากมา
เด้อยู่นี่ก็พอหัวน้อยๆหนึ่ง
ซื้อ เออซื้อมาแต่ไทยพุ่น
สิยืดให้เพิ่นผมตรง
คันย้อมลงสีนี้บัดนี้ย้านบ่ได้ย้อมอยู่บัดนี้สิโจะไว้
ยอมลายผมเสียได้
ย้อมลายกับผมเสีย
แม่นอยากได้แลนขาดเลย
เอฟ ซี ถ้าแขกก็มีได้
มีบ่ เอฟ ซี จากแฟน
มี กายมาทางนี้กะมาแวะเลยพี่น้องเด้อหานเพิ่นเด้อ เรือนเอิ้นก็อันอยู่ทางหน้าบ้านเลย ทางหน้าเฮือนเลย ร้านเสริมสวยเพิ่นกะ น้องลุงเสียดหยังน้อน่ะเนาะ
แล้วก็เสริมสวยเพราะเพิ่นเด้
น้องลุงกะสระหัวแล้วเรียบร้อยแล้ว พี่น้อง อ้นก็แสบจมูกเนาะกลิ่นมันถังแฮง กะย้อมแล้วแล้วแล้วมีแต่อ้นก็รอให้มันฮอด สามสิบนาทีอ้นก็สิล้างออกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิออกสีหยัง น้ำตาย่อยพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสีผมก็ได้ อ้นบ่ได้ถ่ายตอนไล่ตอนหยังอ้นบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ตอนเป่าอ้นก็บ่ได้ถ่าย แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมันออกสีเขียวๆไว้นี่แหละนี่ ผมอ้นก็ งามอยู่บ่ งามขี้ลายกะติแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้นุชเป็นคนเฮ็ดให้ได้นี่ เป็น
สร้าง
บ่แม่นสร้างจำเป็นได้สร้างแท้ๆพี่น้อง
สร้างจำเป็น
ไผ กายมากายทางตะแขกก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นในเด้อหัวซะหัวนี่หัวหนึ่ง สิบพันกีบเนาะเออนุชเนาะ
แม่น
แล้วก็ รีดกะ สิ
ปารีสสาวพัน
สะรีดกะสามพันถึกๆนะพี่น้อง สามพันกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณ
แปดแปดสิบ
แปดสิบบาทบ่ฮอดซ้ำเดี๋ยวนี้
ซื้อที่เด้อ ซื้อสองอันแล้วค่ะ
มันจะออกสีเขียวๆเดี๋ยวโอนโยมสีนี้เด้อพี่น้อง
สองพันสองพัน เบิ่งแม่จะขึ้นไปเบิ่งอัน นาว่าเอาโทรศัพท์แม่แหน่งมาดูลูก
นี่
โทรศัพท์แม่แหน่ง
โอนยอมสีนี้
สองพัน นี่เวิร์กสองพัน
อืม อันละพันมาให้แม่ดูโทรศัพท์แม่แหน่ง
อันละพัน ได้สองอันใช่ไหม
อืม
โอนแค่อยากเปลี่ยนสีผมซื่อๆพี่น้องเอ้ย บางเทื่ออัน
น่าเชื่อไปยังไม่สาวเป่านะ
ลองสีนี้บางเทื่อมันคือบ่มันสิงามบ่ ก็ให้พี่น้องติชมมาได้ขี้ร้ายหรืองามค่ะ อนุเฮ็ดให้ได้นี่ได้
แต่แล้วซื้อดีดู เอาไหม พันกีบ พันกีบอย่าให้มันพูดมาเด้อมันมีสองใบ พันกีบห้าร้อย
มันออกแดดละสีมันจึงสิสว่างเนาะพี่น้องว่าบ่
เอาได้พี่น้อง
โอน โอนยิ้มอยู่
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดพาง
โอ้ย ตอบคอมเมนต์พี่น้องนี่แหละ ตอบคอมเมนต์พี่น้องอยู่ งามแล้วบ่บาดนี้
งามแล้วบัดนี้
ถึกใจแล้วบ่
สีเขียวเอ้ย เพิ่นตอบคอมเมนต์อยู่เด้ออ้นเพิ่น ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี อยู่พี่น้องเอ้ย อ้นก็นึ่งข้าวล้างถ้วยแล้วแล้วมีแต่สิอั่น คือว่าเพิ่นไปเก็บผักมาบ่ หรือว่าแนวใด
เก็บผักมาลวกกินกับป่น
สิ สวยข้าวแล้วก็สิพากัน แจกจิหล่อเนาะอ้น
ป่นจิหล่อที่ไปขุดให้
กดจิหล่อต้องไปขุดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ชมได้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้นมหาไซในเด้อแล้วก็ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวในเด้อน้องลุงคนน่ารักในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย